อย่าฟ้าวถอดใจเด้ออ้าย มากมายปัญหามารุม ทางฮักมีมรสุม หลายมุมให้อ้ายท้อใจ ทำให้ใจอ้ายสับสน ย้านทนปัญหาบ่ได้ แต่น้องบ่เคยนอกใจ สายใยเฮายังมั่นแก่น เป็นแฟนคนเดียวของน้อง ประคองใจฮักเรื่อยมา บ่สนดอกคำคนซา บ่ให้ผู้ใดมาแทน ยืนยันฮักมั่นเสมอ สู้เด้อกอดไว้แน่นๆ เส้นทางความฮักยากแสน อย่าวางแขนน้องถิ่มไป ในใจคืออ้ายเสมอ ทนสู้แน่เด้ออย่าท้อ ให้ฮักสองเฮาก้าวต่อ ให้พ่อแม่น้องมั่นใจ ว่าอ้ายหวังแต่งฮักจริง อย่าทิ้งอย่าปาน้องไป ทนสู้เพื่อน้องได้ไหม เอาใจซอยอ้ายเสมอ สู้เด้อน้องยืนเคียงข้าง เส้นทางหัวใจสองเฮา ยืนยันมั่นคงคือเก่า สองเฮาอย่าฟ้าวถอดใจ เส้นชัยฮักเฮายังรอ สู้ต่อรอมื้อสดใส ทนสู้เพื่อน้องได้ไหม เอาใจซอยอ้ายอยู่เด้อ